ผมมีโอกาส แล้วผมประกาศทุกเวทีที่ผมปราศัย นโยบายของพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในแผนพรรคแต่นโยบายส่วนตัวของผมที่ผมมีต่างหาก หนึ่งในที่ผมมีต่างหากก็คือ ผมต้องเอาสิ่งแวดล้อมกลับคืนมาให้พี่น้องชาวสงขลาผมไม่ได้ ผมต้องสร้าง ทะเลสาบสงขลากลับมาสร้างเหมือนเดิมไม่ได้ ผมต้องให้ลูกหลานผมลงเล็กว่ายน้ำในคลองถูกคลองให้ได้ ผมต้องให้ลูกหลานผมลงเล็กว่ายน้ำในคลองถูกคลองให้ได้ ตอนวันนี้เนี่ยผมมาเจอ มาปากข้าวของพี่น้อง ผมมันลั่นทดหัวใจจริงๆครับ ผมบอกตรงๆว่าผมหน่อยใจ ข้าราชการประจำที่มีส่วน ผมบอกตรงๆว่าผมหน่อยใจ ข้าราชการประจำที่มีส่วน เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ คุณปล่อยปละละเลยถึงขนาด ให้บ้านเมืองเราอยู่ถึงขนาดนี้ครับ นั่นพี่น้องเลี้ยงกระชังปลาในกระชังตาย เขาเยียวยาความเสียหายให้พี่น้องแต่ถามว่าความเสียหายของธรรมชาติ สักเท่าไรที่เราไม่เห็นตัวปลาครับอันอยู่ในกระชังเราได้เห็นว่าจำนวนเท่าไร แล้วปลาที่ตายรถคลอง แล้วปลาที่ตายลงไปในทะเลสาบอ่ะหัวน้ำนี่มันไหลลงสู่ทะเลสาบ ความเสียหายจับเจิญ เราขายโรงงานติดร้อยมานี่ครับสมมติมูลค่ามันกี่ร้อยล้านโรงงาน ถ้าว่าขายโรงงานเลยอย่างจดจ่ายความเสียหายไม่หมดหรอกครับ ผมบอกตลอดว่าคุณมาสร้างความเจริญคุณมาหากำไรในบ้านผมได้ แต่คุณจะต้องมาต้องไม่มาทำลาย ทรัพยากรที่ล้ำค่าของลูกหลานผมชาวสงขลา
เรื่องนี้พี่เอาจริงแล้วก็เดินหน้าน้องมั่นใจได้น้องทำงานไปเลยนะครับผมก็เลย กลายมาเป็นแกนคนหนึ่งที่ที่มาหนังอยู่ตรงนี้ครับทำหน้าที่เป็นสื่อ ทำหน้าที่เป็นสื่อนะครับในการที่จะเป็นแกนให้อีกคนหนึ่งเนี่ย ผีล่วงนะครับผีล่วงสาครนะครับในท่านาทีเป็นหลวงปู่เต๋า อยู่หาดใหญ่บ้านที่หาดใหญ่ก็มีบ้านที่กูเต๋าก็มี แล้วก็เป็นใหญ่เป็นโตเป็นพลตำรวจโตเนี่ยนะครับผมว่าผีล่วง เอากันไหมกับเรื่องนี้นะครับผีล่วงประกาศหน้าเฟซตัวเองเลยครับ เอาด้วย
ก็อยากกราบเรียนกับเบื้องต้นเนี่ยผมเอง โต ว่ายน้ำเป็นในคลองอุตภเปาเนี่ย เศร้าก้าวไว้ในลอยครับเกิดจากว่ายน้ำในคลองอุตภเปาตอนเย็นๆกับไทยนาท่านสมบูรณ์รู้ดีทำหน้า นะครับทำหน้าเย็นๆด้วย อาศัยน้ำธรรมชาติเนี่ยครับ ละเอียดๆพอน้ำเสียไปปลามันขึ้นเราจับเราชอบเลยครับแต่เอียดเอียดเราไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องได้จับปลาก็มีความทุกข์เลยนะครับตอนหลัง ปัจจุบันนี่มันไม่เป็นแบบนั้นแล้วพี่น้องปลาเสียปลาตายปลาเล็กๆหมดกับต่อไปหลวงว่าเราถ้าอย่างยกมาดีเลยไม่ได้กินแล้วกับปลาตัดดีมั้งคงเข้าใจเลย เพราะฉะนั้นท่านมาแสดงกำลังในวันนี้ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่พร้อมที่จะเป็นแบ็คเป็นกำลังใจให้ท่าน ไม่ต้องกลัวอิทธิพลครับมาถึงจุดนี้แล้วก็เราเกิดอาจารย์ก็ตายคนหนึ่งก็เราเกิดอาจารย์ก็ตายคนหนึ่งอย่าไม่ต้องไม่ต้องไปกลัวผมพร้อมจะอยู่เบื้องหลังให้พวกเรา นะครับทำเบื้องหน้ากันเบื้องหลังกัน อยากกราบเรียนพี่น้องว่าเมื่อถึงจุดนี้แล้วเนี่ย เป็นจุดสุดท้ายที่เราต้องรวมกันโชว์แล้วไปฮักแล้วพี่น้องก็ไม่ต้องกลัว ผมพร้อมที่จะเดินไปกับพี่น้องทุกคน เพื่อให้แม่น้ำของเราเนี่ยเป็นแม่น้ำที่ ประเสริฐเป็นแม่น้ำที่บริสุทธิ์ วิวัฒนาถาวรสืบไปนานแสนนาน แต่สุดนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งและก็เราพร้อมจะเดินไปด้วยกัน สู้ด้วยกันไม่ต้องเกรงใจครับพร้อมที่จะรวม ลงเรือลำเดียวไปถึงฝั่งให้ได้พี่น้องแต่สุดนี้ก็ขอบคุณอีกพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนะครับขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ